สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
กลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างมากที่สุดในฟิลิปปินส์หลังจากที่ประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ใช้เฮลิคอปเตอร์ของรัฐบาลเพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัดในเมืองหลวงกรุงมะนิลาเพื่อไปชมคอนเสิร์ตวงร็อกชื่อดังอย่างโคลเพล ภาพและวิดีโอที่ถูกโพสต์ทางโลกออนไลน์เผยให้เห็นว่าเขานั้นพร้อมด้วยสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งลิซ่าอาราเนตามาโกสได้ลงจากเฮลิคอปเตอร์ประจำตำแหน่งที่ลงจอดบริเวณสนามที่อยู่ใกล้ๆกับสถานที่จัดคอนเสิร์ตและยังมีเฮลิคอปเตอร์อีกสองลำซึ่งยังไม่ทราบแน่ชัดถึงข้อเท็จจริงว่าเฮลิคอปเตอร์เหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของผู้ติดตามด้วยหรือไม่ อย่างไรก็ตามนักวิจารณ์และนักเคลื่อนไหวต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าการใช้เฮลิคอปเตอร์ของนายมาโกสเพื่อไปดูคอนเสิร์ตท่ามกลางการจราจรที่ติดขัดและวิกฤตการขนส่งสาธารณะโดยไม่เห็นอกเห็นใจประชาชนที่สัญจรไปมานอกจากนี้ประชาชนชาวฟิลิปปินส์ยังได้ออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านแพลตฟอร์ม X อีกด้วยว่าประชาชนคือผู้เสียภาษีที่ยังต้องฝ่าการจราจรที่หนาแน่นและยังไม่ได้รับการแก้ไขในแต่ละวันขณะที่ประธานาธิบดีของประเทศเราใช้เงินภาษีของประชาชนเพื่ออำนวยความสะดวกของตนเอง